ซีเคร็ตโถงในฝันเหมือนสวรรค์บนดิน คะแนนติดดินเพราะหาห้องเรียนไม่เจอ ซึบซึบ นอนจนเผลอหลับฝันที่ห้องเรียนสุดอินเตอร์ สุดอลังห้องซ้อมเต้น เต้นได้เต้นดี เต้นจนนอนสลบ ต้องสยบให้ดาดฟ้าคณะ แง้งปานโถงโรงแรม ไม่ชักช้าเข้าอินสตาแกรมอัพลงตอรี่ นั่นไง ก็ถ่ายต่อสิ บริการน้ำและของกินเล่น อืม อย่าลืมจ่ายตังค์ด้วย เบื่อแล้วคณะ วาร์ปมานี่ดีกว่า หอสมุดมข น้ำใจบนท้องถนน ขนาดคนขับยังต้องจอดรอ ห้างดังยังต้องร้องขอ เพราะคอมเพล็กซ์ครบจบในที่เดียว ถ้าไม่อยากโดดเดี่ยว ให้เกี่ยวแขนเพื่อน เออ ใช่แล้ว เกี่ยวแขนเพื่อนมาที่สนามกีฬาสิ ตระการตาหอศิลป์มข แหล่งรวมความคิดสร้างสรรค์ นั่งชิลที่บึงสีฐาน เปิดม่านพักผ่อนหย่อนใจ ยังมีอีกหลายที่ที่มขยังคงรอให้น้องๆไปสำรวจอยู่ เพราะมขไม่ใช่มหาลัย แต่เป็นประเทศ สนุกใช่ไหมล่ะ ใช่ครับ เพราะที่นี่คือมข.